สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการลีดองเฮกับข้าวแม่ลี ช่องลีดองเฮกับข้าวแม่ลีนั้นเคยนำเสนอคลิปทำหมูกรอบไปหลายคลิปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการทำหมูกรอบสูตรทำขายหรือ ทำน้ำราดหมูกรอบไว้ทานเองที่บ้าน หลายคนเคยเห็นตามภัตตาคารใหญ่ๆที่ใช้เตาแก๊ส แบบเตาอพอลโลในการอบหมู วันนี้ผมมีอีกหนึ่งวิธีในการอบหมูให้ใกล้เคียงกับการอบแบบเตาอพอลโล ก่อนอื่นเลยครับล้างทำความสะอาดหมูวันนี้ผมใช้หมูแผ่นใหญ่ น้ำหนัก5โลครึ่ง ตั้งน้ำให้เดือดใส่เกลือไป1ช้อนโต๊ะ จากนั้นให้เราต้มให้สุกทั้งสองด้าน ชิ้นนี้หนัก5โลครึ่งผมก็เลย แบ่งครึ่ง จากนั้นทำการจิ้ม ให้ทั่วแผ่น ถ้าเพื่อนๆไม่เข้าใจตรงไหนสามารถแสดงความคิดเห็น ถามกันเข้ามาได้นะครับ ยังมีคลิปหมูกรอบของผมถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้เข้าไปชมนะครับ ลองเข้าไปชมดูย้อนหลังได้ใน EP ที่ 17 67 และ 70 จากนั้นเทน้ำส้มสายชูให้ทั่วแผ่น น้ำส้มสายชูนั้น สามารถทำให้หนังหมูแห้ง ได้อย่างไม่น่าเชื่อ จากนั้นนำหนังหมูไปตากแดด ถ้าแดดแรง ก็ประมาณ1ชั่วโมง หนังจะแห้งและพร้อมทำขั้นตอนต่อไป วันนี้ผมใช้เป็นเตาอบขนมนะครับ ตั้งไฟบนล่างเลยฮะ อบเป็นเวลา1ชั่วโมง อุณหภูมิ 200 องศา ครบ1ชั่วโมงผ่านไปหน้าตาก็เป็นแบบนี้นะครับ ผึ่งไว้ให้แห้งแล้วเตรียมนำไปทอด